สวัสดีค่ะ ครัวแม่ขวัญนะจ๊ะ ง่ายๆค่ะ ทำกระเพราหนวดปลาหมึกนะหนวดปลาหมึกน้อย พริกกระเทียมนี่จะโขลกก็ได้นะจ๊ะ จะหั่นอย่างแม่ขวัญนี่ก็ได้จ้ะ โขลกก็ได้ หั่นอย่างนี้ก็จะแบบว่าไม่ชอบเผ็ดมากก็เคี่ยพริกออกได้ กระเทียมเยอะๆ ไม่ชอบ <laughs> พริกกระเทียมใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วค่อยเปิดไฟใส่ก็ได้ โรยเกลือเล็กน้อยนะจ๊ะ เกลือเล็กน้อยแล้วก็นี่ไง แล้วก็หอมๆ คือ ปลาหมึกนี่เขาสุกเร็วนะคะ เดี๋ยวสุกมากเดี๋ยวจะเหลืออยู่ กระต้อยหนึ่งก็เลยต้องปรุงไว้ก่อนเลย เขาจะได้ไม่ต้องลงแบบร้อนๆแรง ก็ใส่น้ำมันหอย ซีอิ๊ว ซีอิ๊ว <laughs> ใช่ ใส่ซีอิ๊วดำหน่อยนึงก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ ซอสปรุงรส ใส่รสดี แล้วก็น้ำตาลนะจ๊ะ เนี่ย แล้วก็ลงผัดผัดผัดสักแป๊บเนี่ย เดี๋ยวเขาก็เริ่มสุกแล้ว เริ่มสุกก็ใส่กะเพราเลยแค่นี้ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ง่ายมากนะ กับข้าวสไตล์แม่ขวัญนี่แบบ ง่ายสุดๆอ่ะ แล้วก็ใส่พริกไทยไปด้วยหน่อยนึงนะ นี่เรียบร้อย เสิร์ฟได้อร่อยค่ะ สวัสดีจ้า ขอบคุณมากค่ะ